ครับพี่น้องสวัสดีครับผมสวัสดีที่ทุกท่านครับ มื้อนี้พ่อใหญ่ชัยน้อยมาแจ้งข่าวบอกพี่น้องเด้อครับเด้อครับผม ผู้ใด ถ้าไก่ยิงหนูอยู่ครับผมไก่จะฮอดฤดูกาลแล้วเด้อพี่น้องเด้อเตรียมไว้ครับผม พี่น้องผู้ใดบ่ทันได้เฮ็ดปืนเฮ็ดผาไว้ก็เตรียมครับผม ครับมื้อนี้พ่อใหญ่ชัยน้อยมาแนะนำไก่ บกเอ้ไกยิงหนูเหล็กแบบ มีเซฟเด้อพี่น้องเด้อครับผม ไก่ยิงหนูเหล็กแบบมีเซฟครับผมพี่น้องครับตัวนี้ ครับ สนใจกับทักเข้ามาครับผมพี่น้อง สำหรับใส่ลูกไม้เด้อพี่น้องเด้อครับผมครับใส่ลูกไม้ตัวนี้สิใส่ลูกได้ แปดมิลเก้ามิลครับผมพี่น้องครับผม ครับพี่น้องสนใจอยากได้ไปเทศไปแต่ยิงหนูครับผมใกล้สิฮอดฤดูกาลแล้วพี่น้องครับผม พอเตรียมพอจัดหาไว้ครับผมพี่น้องครับ สนใจก็ ทักเข้ามาครับผมครับหรือพี่น้องที่อยากได้ ลูกผาการเต้นไปซะหน่อยก็สั่งเข้ามาเลยครับพี่น้องเด้อครับผมครับถ้ามีเวลาพ่อใหญ่ชัยน้อยก็จะเฮ็ดให้ครับผมพี่น้องครับ ช่วงนี้ก็บ่ทันได้เร่งปานใดดอกครับผมพี่น้องครับ ครับ ช่วงนี้กำลังเฮ็ด เน้นไปถึงปืนยิงปลาก่อนอยู่ครับผมครับ เดือนหน้านี่ก็สิเริ่มเฮ็ดผายิงหนูเด้อพี่น้องเด้อครับผมครับ พี่น้องผู้ใดอยากได้ไก่ไปเฮ็ดเองครับผมพี่น้องทักเข้ามาครับผมพี่น้องครับ เป็นไก่หนูเล็กแบบมีเซฟครับผมพี่น้องตัวนี้ราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผมพี่น้อง ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางให้พี่น้องคือเก่าครับผมพี่น้องครับไม่ใช่น้อยบ่ได้ขึ้นราคาเด้อครับผมครับ อ่ะว่าจะเป็นลูกผาตัวนี้ครับผมลูกผาการเต้นครับ สไตล์พยัญชนะหน่อยครับผมพี่น้องครับ ครับ หรือจะอยากได้แต่ส่วนเฮมนี่ก็มีขายให้พี่น้องครับผมหรือจะอยากได้แต่ส่วนนี้ ส่วนขาเต้นนี่ก็มีเด้อพี่น้องเด้อครับผมแบ่งปันให้พี่น้องครับผมครับตัวใหม่พี่น้องก็หาเอาน้ำบ้านห้ามอื่นดอกครับผมพี่น้องครับ เอาพี่แก่จากหน่อยครับผมจะได้ทนครับผม ครับ ครับ ครับผม ครับ ใส่ลูกแปดมิลเก้ามิลสิบมิลพี่น้อง สิบมิลก็บ่ค่อยมีคนใส่หรอกครับมันใหญ่โพดครับผมเอาแปดมิลเก้ามิลนี่แหละครับพอดี ครับ ครับ ยิ่งดีครับผมพี่น้องรุ่นนี้ครับผมเพราะฉะนั้นหน่อยก็ใส่รุ่นนี้แหละครับ พี่น้องผู้ใดสนใจก็ ทักเข้ามาเด้อครับเด้อครับผม ร้านพ่อใหญ่ชัยน้อยมีแบงค์ขายให้พี่น้องครับผม ครับ ไก่เล็กตัวนี้ครับผมรุ่นเซฟนี่ขายดีสุดละครับผม ครับ ครับ ครับลูกผาพ่อใหญ่ชัยน้อยก็มีขายให้พี่น้องครับผม ลูกผาพ่อใหญ่ชัยน้อยสิยาวอยู่ประมาณเจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบห้านะครับ เป็นยังคือว่าเจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบห้าเพราะว่าบางลูกนี่ หัวเหี่ยมสร้างมันก็จะเฮ็ดมายาวกว่ากันสั้นกว่ากันทีนึงก็จะประมาณนี้แหละครับผมพี่น้องครับ ครับ ครับอยากได้ยาวกว่านี้ก็สั่งครับผมยาวสุดได้ถึงแปดสิบสิบเส้นครับผมพี่น้องครับ ครับผมฝากพี่น้องซ้ำนี้ครับผมสนใจก็ ทักเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อใกล้จะฮอดฤดูกาลยิงหนูแล้วครับผมจักหน่อยก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำกลับบ้านเฮาก็ อีสานบ้านเฮาก็หาหนูหา มาขัวมาอ้อมกินพี่น้องครับผมแซ่บยามนี่ครับผม อ่ะขอบคุณหลายๆครับผมพี่น้องสวัสดีครับ